สวัสดีครับ มาดู พระเครื่องวันนี้นะครับ เดี๋ยว ขอดูกล้องก่อน อ่าองค์แรกนะครับที่เป็น เหรียญ เอ่อ จักรพรรดินารายณ์นะครับหลวงปู่กาหลง เนื้อทองแดงนะครับยันเต็มๆ แบบนี้นะครับพร้อม โปสการ์ด คาถานะครับ จักรพรรดินารายณ์เหรียญนี้นะครับ เอ่อเอาหกร้อยบาทราคาเดิมนะหกร้อยบาท ต่อไปครับเป็นเหรียญ เอ่อศิวลีเนื้อนวะนะครับศิวลีแซยิดเนื้อนวะด้านหน้า เป็นเลขโค้ดเลขตองหนึ่งนะครับแล้วก็เลขเจ็ดนะครับตองหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ run number ถือว่าเป็นเลขตองก็ได้นะเลขหน้าเลขตองนะครับ ด้านหลังนะฮะ เป็นเนื้อนวะนะครับมาพร้อมกับ โปสการ์ดหนึ่งใบ นะครับเอา เอ่อศิวลีมหาลาภเนื้อนวะเนี่ยเอาเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาท <coughs> สมเด็จแรงครูปีหกศูนย์นะครับเป็น เนื้อผงน้ำมันนะครับเคลือบชะแลกแรงครูปีหกศูนย์ ปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับสร้างโดยวัดบรมธาตุนะ อันนี้เป็นเนื้อเคลือบชะแลกนะครับ ปกโพเข้าใบหลังพระแม่ธรณีนะครับแรงครูหกศูนย์ เหรียญหนุมานนี่ก็น่าจะเกือบ สองพัน แล้วนะครับ เนื้อผงแรงครูหกศูนย์พร้อมกล่องเนี่ยเอาไวๆเลยเอาเก้าร้อยบาทแล้วกันเก้าร้อยบาท เหรียญ นวะหลวงปู่กาหลงอีกแล้วนะครับหยดน้ำหลวงปู่กาหลงเนื้อนวะนะครับ รุ่นส่งน้ำ โอ้โหหลุด ด้านหลังนะครับเนื้อนวะ ที่ลึกส่งน้ำนะครับ เอาเก้าร้อยเท่ากันนะเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะสวยๆเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาท รูปถ่ายตามปั๊มหลังตะวันนะครับมีของเก๊นะ อ่าอันนี้ของแท้นะครับ สามปั๊มหลังตะวันปีหกสอง อันนี้ลายเป็นดอกพิกุลด้วยนะครับดูบริเวณนี้เนี่ย จะเห็นดอกพิกุลนะครับ ดอกพิกุลนะครับมี ไม่ใช่มีไม่ได้มีลายพิกุลอย่างเดียวมีลายอื่นก็มีนะครับหกสอง ตรงนี้พิเศษสามปั๊มนะครับ หรือสี่แชะนะครับหกสองเนี่ยมีประสบการณ์สี่แชะ สามปั๊มด้วยเอาไป ไวๆเลยเอาหกร้อยแล้วกันเอาไวๆอย่างเดียวชั่วโมงนี้ เหรียญหลวงพ่อพ้า สร้างโรงเรียนอาคารเรียนแปดสิบสี่ปีนะครับลูกศิษย์ที่ทันยุคทันตัวหลวงพ่อกวยนะครับพร้อมกรอบไมคอน หนาๆวันนี้นะกรอบน่าจะร้อยกว่าบาทนะเพราะว่าใหญ่มากนะครับ เอาไว้ๆเหมือนเดิมนะเอาห้าร้อยบาท <coughs> หลวงพ่อพานนะครับ องค์นี้เป็นบล็อก บล็อกธรรมดานะครับล่องตัน ดูกัน อ่าบล็อกธรรมดาล่องตันผิวลุ้งนะครับ ธรรมดาล่องตันผิวลุ้ง เอา หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะ หลวงพ่อสาครรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสาครรุ่นแรก เนื้อฝาบาท จังหวัดระยอง พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับเอาพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับนะครับ นางกวักวัดหนองกาน้ำนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก นางกวักจันลอยนะครับ นางกวักจันลอยวัดหนองกาน้ำ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะสวยๆเนื้อผง เอหิบะมะนะครับ นางกวักจันลอยหลวงปู่ทิมปลุกเสกเอา เอาหกร้อยแล้วกันเอาไวๆ หนุมานเหินฟ้านะครับเนื้อนวะหรือเนื้อสำริดนะครับ เลขโค้ดสองเก้าสี่นะครับหลวง ปู่กาหลงนะครับเขี้ยวแก้ว เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันสี่กรเหินฟ้า สวยๆเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขุนแผนห้าเหลี่ยมวัดรัตนชัยจีนหายากแล้วชั่วโมงนี้ ไม่มีมาบ่อยๆนะครับ ราคาสูงมากนะเปิดกันพันห้าพันแปดนะ เออนี่ผมขายไวๆเลยนะผมเอาพันสามร้อยบาทนะครับ ไม่มีกระเด็นออกมานะชั่วโมงนี้ หายากจริงๆนะของราคาขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ชุดพระ ชุดพระรวมนะครับรวม พุทธคุณนะครับเป็นชุดแรกนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับสมเด็จพุทธจารย์โต วัดไก่ไก่เถื่อนนะครับสังฆราชเอ่อด้านหลังเป็นสังฆราชไก่สุกไก่เถื่อนนะครับเป็นเนื้อเงินหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับเลขโค้ด อะไรเนี่ยอะไรห้าห้า เดี๋ยวดูก่อนนะครับปีสามสี่นะ หลวงพ่อเปิ่น สอง หลวงพ่อเมียน อยุธยาปีสามเก้านะครับ เหรียญ ปีหนึ่งแปด เหรียญวัดอิน วิหารบางขุนพรหมปีหนึ่งแปด อะไรไม่รู้เนี่ยไม่ค่อยรู้จักนะครับ อันนี้ข้าวหลามตัดเมื่อก่อนขายไปเหรียญละห้าหกร้อยนะ ย้อนยงย้อนยุคมีประสบการณ์หมดนะครับหลวงปู่เอี่ยม อันนี้วอตอ ห้าเหรียญเนี่ยทั้งหมดห้าเหรียญเนี่ยเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับห้าเหรียญนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทมีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะครับหลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อเมียนนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับแล้วก็วัดอินปีหนึ่งแปด ห้าเหรียญเนี่ยเอาพันสอง หลวงพ่อเพี้ยนอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน เหรียญเงินหลวงพ่อเพี้ยนหลังพระพิฆเนศนะครับเนื้อเงินพ่นทรายด้วยนะ เนื้อเงินยิงทรายหลวงพ่อเพี้ยน แล้วก็เหรียญหลวงพ่อเพี้ยน คู่นี้เอาพันเดียวนะครับเอาพันเดียวเนื้อเงินหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญเอาพันหนึ่ง หลวงพ่อเงินสร้างสะพานปีสองสองนะครับ หลวงพ่อเงินสร้างสะพานปีสองสอง มีกิ่งนะครับแล้วก็เนื้อเงิน รุ่นส่องน้ำหลวงปู่สวัสดหลวงปู่สวัสดถาวโร จังหวัดจันทบุรีจันจันทบุรีนะครับสองห้าห้าห้า คู่นี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับผมว่าเหรียญนี้เอ้ย สร้างสะพานเนี่ยเล่นกันเจ็ดแปดร้อยนะ คู่นี้เอา หนึ่งพัน บาทเอาไว้ ชุดสุดท้ายนะครับเป็นหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวย เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวย เลื่อนสมณศักดิ์ปีห้าเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะ เลื่อนสมณศักดิ์ปีห้าเก้า สามศูนย์เก้า ปีห้าเก้านะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ แล้วก็สอนหน้าลายสององค์เนี่ย สอนหน้าลายสององค์พร้อมกล่องเดิมเลย คู่นี้นะสามองค์เนี่ยเอาเจ็ดร้อยบาทครับเอาเจ็ดร้อยบาท สนใจนะครับรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล วี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ